กำลังจะซูมร้องเพลงเบิร์ t เดย์พี่พี่เอิร์นเป่าเป้นั่นใครเอิรนะลูกนะเป็นเด็กดีนะคะโอมายบายนะไหนเข้าไหเลึกดิบดูจังหวะมันไม่ได้ทุกคนการฉลองคอนเสิอ่าวันนี้นิวนอร์มอลนะคะดีแล้วนะคะที่เบส มีความสุขนะลูกนะเป็นเด็กดีนะคะโตไปๆนะ